คู่รักค่ะ
โอ้โห
จุดนี้โอกาสที่เราจะเห็นกวางผากับเลียงผาเป็นสัตว์ป่าสงวนของเมืองไทยอะค่ะมากที่สุดแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวคนเขาจะชอบออกมาตอนเช้าๆสัก ตี 5:30 6 โมงเช้าแบบนี้ค่ะเขาจะออกมารับแดดแล้วก็มาหาของกิน
ครับ โอ้ปีนภูเขาเก่งมากเลยนะเนี่ย
เขาจะกินพวกค่ะเขาจะเป็นพวก สัตว์ที่ชอบปีนตามไหล่เขาค่ะ
เลียงผากับ
ค่ะกวางผากับเลียงผา
กวางผากับเลียงผานะครับโอ้โหนะอันนี้แง่มแปลว่าอะไรฮะ
ค่ะ แง่มคือสองอันนะคะสองอันที่อยู่ติดกัน
เป็น อ๋ อแง่ม
ค่ะหรือว่าผาคู่รักก็ได้ค่ะ
ผาคู่รักนะครับ
ค่ะ สองอันคู่กัน ด้านล่างนู้นก็จะเห็นนะเป็นหัวใจด้านล่างนู้นค่ะ
คน อ๋อตรงไหนหัวใจ
ด้านล่างค่ะเป็นพุ่มไม้ด้านล่างค่ะ ที่เป็นหินนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs>
อ๋อหัวใจนะครับที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับตรงผาแง่มเนี่ย
ค่ะ
ครับผาแง่มก็คือ ผาคู่รักนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เคยไปผาสองฤดูครับก็เรียกผาแง่มเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มีคนเรียกให้ถ่ายนะครับ นะครับเขาอยากเข้ากล้องมากเลยครับแล้วเขาก็ชี้ไปทางอำเภอแม่แจ่มนะครับ นี่ก็ เดินกัน ไปเรื่อยๆครับตรงนี้รู้สึกจะชันขึ้นนะครับก็ให้เดินด้วยความ ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ท่านใดที่ เดินไม่ค่อยเก่งนะครับนี่มีป้ายผาแง้มน้อยอธิบายไว้นะครับ ก็ โอเคครับอย่างที่น้องไกเขาพูดมานะครับก็เลยไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ นี่นะครับอันนั้นก็ผาแง้มครับนี่มาคล้ายๆเป็น หนังสติ๊กเล็กๆนะครับแล้วก็มี หินหัวใจนะครับ ก็มี พุ่มไม้นะครับก็จะมีกวางผาหรือเลียงผานะครับมาในช่วงเช้าๆครับแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ปรากฏนะครับเพราะว่าเขากลัวคนนะครับ กวางผานะครับ ก็ที่นี่เขาถูกเรียกว่า ม้าเทวดานะครับเพราะว่าสามารถ ไต่ตาม หน้าผาสูงชันได้นะครับอย่างคล่องแคล่วนะครับ ด้วยกีบตีนแข็งแรงครับแล้วก็ กวางผาเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ดีครับเหมาะแก่การกระโดดไปมาแล้วก็
อันนี้คือ กุหลาบพันปีค่ะคุณพี่
ไต่ไปมาตามหน้าผานะครับ
แต่ว่า ต้นนี้มันกำลังจะบานเป็นพุ่มๆแบบนี้เป็นตุ่ม
ไหนกุหลาบพันปีนี่ครับ
แต่มันยังไม่ดอก
ค่ะ
ยังไม่บานนะครับอันนี้
บาน
<laughs>
มีดอกนะครับ
บานอยู่ฝั่งนู้นค่ะสีแดงๆนู่น
กำลังจะบานนะครับ
นู่นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นก็ไกลๆนะครับโหเห็นเป็นแดงแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ดีกว่านะครับกุหลาบพันปีนะครับ
เราจะผ่านใช่ไหม
อันนั้นก็คือองุ่นป่านะครับ ไหน
พี่ชิมสิ ไม่เป็นพิษใช่ไหม
ไม่เป็นพิษค่ะ
น้องไกเขาเชียร์ให้กินนะครับ
ให้พี่กิน
คุณแพรช่วยถ่ายให้หน่อย นี่ครับ อันนี้ก็องุ่นป่าสรรพคุณเป็นไงบ้างน้องไก่
สรรพคุณ <chuckles>
สรรพคุณ
ผมว่าสรรพคุณพี่
สรรพคุณนะครับน้องไก่กำลังเปิด
ไม่รู้
Google อยู่นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกินก่อนนะ
สรรพคุณจิมมั่วก็ใหญ่เจ้าเนาะ ไม่มีค่ะสรรพคุณต้นนี้
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับเหมือนมาแล้วอะไรที่ธรรมชาติกินได้ก็โอเคครับ
<laughs>
<laughs> มีองุ่นป่า
ฮะ
ไว้เงา องุ่นป่า
องุ่นป่า
ใช่
ก็จะฝาด
หรือว่าเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือช้ามะยมดอยค่ะ
ช้างมะยมดอย
ช้างมะยมดอย
<chuckles>
น่าจะเรียกถูกนะโอเค
ฝัก
เอามาปิด เรา ได้ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นทางที่เดินสบายครับทางลาบนะครับ
เย็นขา
ไม่เย็นเลยเพราะว่าใส่ กางเกง
ลองมองขึ้นไปด้านบนค่ะ
สองชั้น มองไปด้านบนตรงไหนเอ่ย
อ๋อด้านนู้น
เมื่อกี้เราเดินตามไหล่เขาลงมา ถ่ายขึ้นบนก็สวยนะคะ
นี่ จะเป็น เงานะครับแล้วก็แสงนะครับ นี่ผมกำลังเดินถอยหลังนะครับเพื่อที่จะถ่าย
โอ้ย อ๋อ
นั่นครับแล้วก็จะเห็นผาแง่มครับโอ้โห เป็นง่ามนะครับนี่
เป็นแง่ม
ต้อง
เป็นง่าม
จินตนาการนะครับว่ามี หมาเทวดานะครับหรือว่ากวางผาหรือเลียงผานะครับ อยู่บนนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี
อุ้ยคน
เมฆและหมอก เดินเป็นเพื่อนอยู่ทางขวานะครับทางซ้ายก็เป็น
ถ้าถึงนี้เนี่ยเรามาสักเที่ยงถึงจนถึงบ่ายอากาศจะร้อนมากค่ะ
ต้นไม้นะครับ
โอ้
พระอาทิตย์จะอยู่ด้านบนหัวเราไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่นู่นสิ
อ๋อ
<chuckles>
นั่นครับ
แต่ว่าดอกยังไม่ออกค่ะต้นนี้มันจะมีอยู่ไกลๆนู่น
ต้นกุหลาบพันปีนะครับแล้วก็ที่เห็นแดงๆลอดกล้องนะครับก็คือกุหลาบพันปีใช่ไหม
ค่ะกุหลาบพันปี
นะครับก็อาจ
ในหนึ่งดอกจะมีหลายพันกลีบ เขาก็เลยเรียกว่าดอกกุหลาบพันปีไม่ใช่ว่าเขาอยู่ได้1,000
อ๋อ
ปี
ปลีที่ปอปลาลอลิงสระอีนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพิ่มว่ากล้องนี้นี่ซูมไม่ได้ครับก็นี่เป็น กุหลาบพันปีนะครับ <coughs> โรโดเดนดอนนะครับก็
แล้วก็
เขาบอกว่าใน หนึ่งดอกนะครับก็จะมีประมาณเป็นพันใบนะครับก็เป็น ผมเข้าใจว่าเป็นพันใบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า 1,000 ปีมาทั้งต้นนึงนะครับ
ใช่ค่ะแบบนั้นเลยค่ะ
แต่อาจจะถ
มันจะเป็นพันธุ์ ผูสมพันธุ์แต่ละหลายสี
กเสียงทำให้เข้าใจผิดนะครับ
อืม
นะคะมันจะเป็นพุ่มแบบนี้
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นเขานำไปผสมพันธุ์ใหม่มันจะมีแค่
นี่ครับ อันนี้เป็น
อันนี้อันเดียว
อืม
อันนี้ที่ผสมไป
อันนี้ชื่อดอก นกกินปลีหางยาว
นกกินปลีนะครับนกกินปลีหางยาวนะครับ
จะมีอยู่ในหนึ่งตัว7สี
อื
แต่ว่า
ม
ช่วงนี้ดอกมันยังไม่บานเยอะค่ะ
นกก็เลยไม่มา
ใช่ค่ะนี่ค่ะอันนี้สีแดงเนี่ย
อันนี้ไงกุหลาบพันปีนั่น
อ้าวโอ้โหเจอใกล้ที่สุดกุหลาบพันปีครับ
ต้นนกป่ะ
โอ้โห
ค่ะใช่ด้านบนก็เห็นค่ะ
เห็นกุหลาบพันปีนะครับนี่ ดอกหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนกับ จะรู้ใจเรานะครับแล้วก็อันข้างล่างนี้ก็เป็น ดอกๆนะครับ โอ้ดีใจมากเลยครับไม่ต้องไปจนถึงจุดที่อันตรายก็สามารถ ถ่ายได้สักดอกหนึ่งก็โอเคแล้วครับ
นี่ค่ะ
อันนี้มันต้องสูง
รู้สึกว่าไกด์เราเริ่มกลับมาหนาวนะครับตอนนั้นยังใส่ชุดม้งอยู่นะครับนี่กลับมา
เนื่องจากว่าไกด์ใส่ชุดมงทั้งตัวไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเดินมันจะหนัก
อ๋อ
เพราะเราต้องมีที่พาดเอว
อืม
ที่พาดหลังข้างหน้าแล้วก็ทั้งกางเกง
อ๋อ อ๋อ มีสร้อยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> มันจะเดินลำบาก
อืม
อืม
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่แค่เสื้อตัวเดียวค่ะ
อืม
อืม อันนี้เป็น ใบเมเปิลนะครับแต่ว่า ใกล้ที่จะเหี่ยวแล้วก็ร่วงโรยไปนะครับ
จะบานเยอะ
ถ้าเกิดมันบานก็อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กลับไปข้างหน้าต่อครับ
บาน
อันนี้ดอกกุหลาบพันปีนะครับที่กำลังจะตูมๆนะครับก็ กำลังจะเริ่มบานนะครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็
ที่สีเหลืองๆเมื่อกี้ใช่ไหม
อีกดอกนะครับ2 3
อันนี้คือ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ตายไปแล้วอันนี้กำลังเริ่มบานค่ะใช่
นี่ครับเขาก็กำลัง ชื่นชมดอกกุหลาบที่กำลังจะเริ่มบานอยู่นะครับ
คุณพี่เคยไปเที่ยวดอกบัว ทองทุ่งดอกบัวทองดอกบัวตองนี่
ยัง ยัง บัวตอง
เขาจะทนไฟ
กุดเจี๊ยะ
กุดเกี้ยกุดเกี้ยค่ะ
กุดเกี้ย นะกุดเกี้ยทนไฟรากทนไฟ
รากเขาจะทนไฟหลังจากที่เขาแห้งๆแบบนี้เสร็จฤดูร้อนเขาก็จะแห้งไปตายไปหลังจากนั้นฤดูฝนเขาก็จะขึ้นมาใหม่
อืม อืม
ค่ะเป็นช่วงระยะของเขาอะค่ะการมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปของเขา
อืม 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 กุดเกี้ยทนไฟนะครับอ๋ออันนี้กุหลาบอีกแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs>
เรา
กุหลาบพันปีอยู่ตามสันเขาทั้งสันเขาทั้งหมดเลยค่ะ
เริ่ม ความ โอ้ทั้งสันเขาทั้งหมด
ถ้าเกิดว่าบานจะบานเต็มจะสวยมากๆเลยค่ะ
จะ บานช่วงไหนเอ่ย
ส่วนใหญ่จะปลายพฤศจิกจนถึงปลายกุมภาค่ะ
โอ้ไป
ก็จะบานเรื่อยๆค่ะ
อ๋ออันนี้ก็แบบมันทยอย
ใช่ค่ะทยอยบานเรื่อยๆอย่างที่เขาบอกค่ะของที่เป็นธรรมชาติเขาจะไม่รีบบาน
บานใช่ไหมยังไม่บานพร้อมกัน อืม
เขาจะค่อยๆบาน
โอ
ความสวยงามจะค่อยๆบานไปทีละเรื่อย
้ ใช่
ทีละนิดทีละหน่อย
ครับพลังงานของธรรมชาติก็จะค่อยๆบานสะสมไปนะครับไม่รีบร้อนนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ ถ้าคุณพี่เห็นบางต้นที่มันมีนอกเหนือจากสีแดงกับสีขาวเนี่ยมันจะเป็นต้นที่เขาเพาะพันธุ์ใหม่
โอ้ อืม
มันจะเป็นต้นเล็กๆเตี้ยๆแล้วก็ พุ่มของเขาจะไม่เป็นพุ่มใหญ่จะเป็นแค่ดอกเดียวดอกเดียวแบบนี้ค่ะ
อ๋อเร่งหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เร่ง
จะอยู่ตรงด่านที่สองค่ะคุณพี่
อ๋อด่านที่สองที่เราเดินผ่านมาแล้ว
ค่ะลองไปดูได้ค่ะ
อืม
มันจะมีอยู่หลายๆสี
อืม
ถ้าธรรมชาติจะมีอยู่แค่สองสีเท่านั้นค่ะ
ธรรมชาติมีอยู่สองสีนั้นคือสีแดงกับสี
ค่ะสีขาวกับสีแดง
ขาวสีแดงนะครับ
ในนี้จะไม่มีสีขาวสีขาวจะอยู่ตรงเส้นทางที่เราเข้ามาตรงกิ่วค่ะ
อืม
ค่ะที่เราเข้ามา ไอ้ที่มาไม่ถึงจุดนี้เหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงกิ่วแม่ปาน
นี่เขาบอกว่านี่ครับจุดที่2ครับจุดนี้ก็คือกิ่วแม่ปานครับ
กิ่วหมายถึงว่าช่องแคบบนสันเขาที่เรากำลังจะเดินตรงนี้
ก็ กิ่วหมายถึง อืม
ส่วนแม่ปานก็คือน้ำตกแม่ปานที่อยู่ทางด้านล่างของอำเภอแม่แจ่ม
ตรงนู้น
อืม
ตรงด่านที่2เลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในค่ะ
อ๋อ
อ่า
แม่น้ำตกแม่ปานก็จะสวยแต่ว่า เรา จะต้องเอารถไปจอดแล้วก็ต้องเดินเข้าไปในป่าอีกรอบนึงค่ะ
อ๋อ
อืม
ทำไมน้ำตกที่นี่เขาเรียกว่าแม่แม่รู้ไหม เหมือนเป็นญาติ
ก็เขาเคารพบูชาหรือเปล่า
อาจจะ เป็นแบบนี้ค่ะคุณพี่เป็นต้นน้ำ
อืม
เหมือนเป็นแม่ค่ะคุณแม่
อ๋อแม่แม่
ใช่ค่ะ
อืม
ของนะแม่
ใช่
อ่า
ของแม่น้ำก็เลยเป็นน้ำตกแม่
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นต้นน้ำ
นะฮะ
อ๋อ
ที่นี่จะเป็นต้นน้ำไหลลงสู่ด้านล่างเขาก็เลยชอบเรียกว่าเป็นแม่ค่ะ
นะครับ นะครับแม่คือผู้ให้กำเนิดนะครับ
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เรียกกันด้วยความเคารพนะครับเพราะว่า
ค่ะใช่ค่ะ
วิถีเขาก็อิงกับธรรมชาตินะครับอะไรอย่างนี้นะครับ
ด้านบนจะมีน้ำตกอยู่5-6น้ำตกก็คือน้ำตกวชิรธารน้ำตกสิริธานน้ำตกสิริภูมิ
อ้าว อืม อืม
น้ำตกแม่ยะแล้วก็น้ำตกแม่กลางค่ะ
อ่า อืม
ที่ยอดฮิตที่สุดจะเป็นวชิรธารแต่แม่ยะจะเป็นน้ำตกที่ติด
อ่า
ที่สวยที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าทางเข้าก็จะลำบากนิดนึง <laughs>
อืม วชิรธานเราเคยไปเยือนมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือกิ่วแม่ปานนะครับเพราะว่า
คน
ทัศนียภาพสองข้างทางครับมีสันเขาที่มี
หนึ่งสอง
ความแตกต่างกันมากครับ ป่าด้านในก็จะ ชุ่มชื้นครับเขียวชอุ่มด้วยพันไม้ดั้งเดิมครับ
หนึ่งสอง
แต่ด้านนอกนะครับก็
คุณพี่มายืนจุดนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดคน
แดดร้อนตลอดวันนะครับ
ถ่ายเห็นป้ายด้วยนะคะ
เพราะว่า ป่าดั้งเดิมนะครับก็ได้รับความเสียหายจาก
หนึ่งสอ ง
ไฟป่าในอดีตครับหน้าดินก็
หนึ่งสอง
ถูกทำลายนะครับสภาพพื้นที่เป็นแนวหินผาแล้วก็ลมแรงครับ ทำให้ไม่มีไม้ใหญ่ที่ เติบโตตลอดเวลาครับ เมื่อฝนตกด้านนอกครับน้ำไหลแรงชะหน้าดินลงถมห้วยให้ตื้นเขินครับผิดกับด้านในครับ
โอเคไหมคะ
พี่ค่ะพี่เอาปะลูกเดี๋ยว
โอเค
แดดก็ร้อน
นะครับจุดที่12นะครับกิ่วแม่ปานนะครับก็เหลืออีก3จุดครับก็จะ กลับไปที่จุดเริ่มต้นครับก็จะจบสิ้นนะครับ
30เอง
สบายสบายนะครับ ก็ เขาบอกว่า จะร้อนมากนะครับเมื่อใกล้เที่ยงใกล้บ่ายนะครับ ตรงทางเดินนะครับก็คล้ายๆไม้หมอนรถไฟนะครับ1ไม้หมอนเท่ากับ1ชีวิตคนเอ้ยไม่ใช่นะครับนั่นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ครับก็เดินไปเรื่อยครับก็ทาง โอ้แต่ละสันนี้ก็จะให้ รูปภาพนะครับ บรรยากาศที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ในอดีตเคยไฟป่าทำลายนะครับแล้ว ตอนนี้ก็เดินไปในทางแคบๆครับก็มีพระอาทิตย์นะครับก็แยงตาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับก็เดิน หลบๆนะครับอันนี้จะไปที่จุดที่13นะครับนี่ แสงส่องเข้ามาหน่อยครับก็ ส่องวิวทางด้านขวานะครับอันนี้เป็น อำเภอแม่แจ่มนะครับ ช่วงไหนไม่เจอพระอาทิตย์นี่จะสบายมากเลยครับ อ้าวกลับมาเจอแสงอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ
นั่นค่ะด้านขวามือต้นดอกกุหลาบพันปี
นี
ต้นด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ
่ โอ้นั่นกุหลาบพันปีนั่น
ใช่ค่ะ จะเห็นชัดค่ะ
นี่ครับ ต้นนี้นี่ออกดอกแล้วนะครับโอ้โห มีใบที่ละเอียดมากเลยครับในหนึ่งดอกนะครับ กุหลาบพันปีนี่ครับโอ้ กุหลาบพันปีก็จะค่อยๆทยอยออกมานะครับ
น้องถ่ายคุยหน่อยนะ
นั่นครับ ก็ เราก็ไปในทางของเราต่อนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
และนั่นก็คือเลียงผานะครับเดินมาแล้วครับแต่เลียงผาตัวนี้จะ เดินไม่ค่อยเก่งครับสะดุดเป็นประจำนะครับ
สะดุด
วันนี้เราจะเห็นแต่ผาเลียงค่ะไม่มีเลียง
ผาเลียง
ผาเลียง
ผา
ผาเลียงลายเอ่ย
<laughs>
ระวังระวัง พอแล้ว
ทะเลภูเขา โอ้โหเนี่ยครับเมฆ เหมือน หน้าเราเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับเมฆครับเมื่อกี้เราอยู่สูงมานะเรา
เราอยู่ใกล้กับภูเขาเลย
เดินลงเขามานะครับเราก็เดินลงมา นี่ ตรงขวามือนี้ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่ารั้วเตี้ยนะฮะแล้วก็ เดินเดินอยู่มืดๆมาเจอแดดเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับเพราะอาจจะหน้ามืดได้ครับ ตอนนี้ทางก็ค่อยๆลดหลั่นไปนะครับก็ รู้สึกว่ากระแทกเข่าขานิดนึงนะครับแต่ว่าเราใส่รองเท้าที่หนา พอสมควรนะครับก็ เข้าไปได้เรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่แสดงอาการนะครับอาจจะไปแสดงอาการ เย็นนี้พรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาว่าให้ถ่าย
ลองดูกันนะ
เห็นต้นหญ้ากับภูเขานะครับไหนดูครับ
โอเค ได้
เป็นไงโอ้โอเคนะครับ ไม่รู้อันนี้กล้องซ้อนกล้องมืดหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรครับ
มองเห็นหรือเปล่า โอเคค่ะ
เป็นจุดระหว่างจุด12กับ13นะครับ นี่ครับเราจะโดน สันเขาลูกนี้บังภูเขาแล้วครับโอ้จะต้องจากลากันแล้วน่าเสียดายจริงๆ เราต้องจากลากันเลยจากลาจริงๆครับโอเคหายไปแล้วครับ แล้วก็เข้ามาสู่ ทางลง งูเลื้อยลงต่อไปนะครับ นี่ยังไม่ถึง10 โมงนะครับ ก็เริ่มรู้สึกถึง ความเย็นและความร้อนมาประสานกันนะครับ
เป็นวิวหลังพระธาตุค่ะ
อันนี้ก็มีแยกซ้ายแยกขวานะครับแต่ว่าต้องเลี้ยวขวาไปนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดชมวิวสุดท้ายนะครับจะเป็น background จะเป็นพระธาตุนะครับ นี่ก็เดินซอกแซกไปนะครับ ขึ้นนะครับตรงนี้เย็นๆหน่อยครับ ต้องอยู่ทางขวาแน่เลย อยู่ทางขวาแน่เลย นั่นครับใกล้จะ ถึงยอดแล้ว จืบ โอ้โห มี
โอ
ความรู้สึกว่า
้
มัน กว้างมากเลยครับ กว้างกว่าจุดอื่นๆครับ โอ้แต่ถ้า
โอ
ต้อนเย็นนี้คงจะให้ความรู้สึกนะครับ โอ้โห
ไหนคือพระ
พระธาตุของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะลงไปอีกค่ะ
พระธาตุอ๋อต้องเดินลงไปอีกนะครับ
โอ้แต่ตรงนี้แบบ
ค่ะใช่ค่ะนู้น
นั่นโอ้โห
อ๋อ
คุณพี่ไปถ่ายตรงรั้วที่เขาถ่ายตรงนู้น มันจะสวยมากแต่ระวังลื่นด้วยนะคะ
อืมระวังลื่น
นั่นครับพระธาตุครับ แต่ตรงนี้จะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ไกด์ก็
ลงไปด้านล่างจะเห็นสองพระธาตุค่ะเพราะว่าฝั่งนี้ต้นไม้มันบังค่ะ
ชื่อพระธาตุอะไรครับ
ชื่อพระธาตุของในหลวงคณะพระ เมธานีดล
อ๋อ
หน้าพระทองสิริอะค่ะ สีน้ำตาลของในหลวงร.9สีม่วงของราชินีค่ะ
มีสองพระธาตุนะครับ
เขาสร้างให้กับในหลวงเพราะเมื่อก่อนในหลวงมาเยือนชาว
อ๋อนะครับ ของ
จะเป็นที่
มีสอง
นี่
ทางขวานี่เป็นของ พระราชาร9ครับส่วนทางด้านซ้ายเป็นของพระราชินีร9นะครับ สีน้ำตาลกับสีม่วงนะครับ
เที่ยวตรงนี้เสร็จคุณพี่ไปเที่ยวตรงพระธาตุได้ค่ะ
นี่
อ๋อ
เขามีที่จอดรถแล้วก็มีบันไดเลื่อน
สวยยืนตรงนี้ยืน
แล้วก็ปัจจุบันเขาเพิ่งสร้างเดินที่กั้นเป็นราวกระจก
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น วิว360 องศานะครับก็จะเห็นกว้างๆครับเห็นอำเภอแม่แจ่มนะครับ
จุดนี้เขาจะชอบมาดูพระอาทิตย์ตก ฝั่งนู้นค่ะ
ก็เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับยอดนิยมนะครับ
อ๋อเขามาดูกันตรงนี้เองโทษนะคะ
ก็ต้องกะเวลากันให้ พอดีพอดีนะครับ
อืม
ก็แต่ว่าก็
ย้อนแสง
จะใกล้ๆกับทางออกนะครับ
สวยมากเป็น 360 องศา
อะไร
ไปยืนตรงนั้น ระวังอย่าไปริมมากไปตรงนี้ นี่ก็ถ้าเทียบกับตัวคนกับความยิ่งใหญ่ของ ธรรมชาติโอ้ เราดูเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งจริง ธรรมชาติมันดูยิ่งใหญ่
แต่ตรงนี้เขายังไม่ล้อมรั้วนะครับก็ดีครับก็ให้อารมณ์ ธรรมชาติดีตรงนี้จะลื่นนิดนึงครับก็จะเป็น ฝุ่นทรายนะครับ ที่เห็นก็รอยเท้าไม่ใช่หมีควายนะครับรอยเท้าคน
<laughs>
หมีคน เนี่ยถ่ายข้างล่างนี่
ข้างล่างเป็นเนินๆเนาะ ไม่กล้าเดิน
เอามาพี่ถ่าย
ถ่ายต่อเลย
นี่ครับมี นางแบบอยากเข้ากล้องนะครับก็จัดให้ครับ อันนี้เป็น
ธรรมชาติยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติครับคนภูเขาแล้วก็เมฆท้องฟ้านะครับข้างล่างก็จะมีโอ้โหนะครับ เป็นจุดเนินๆนะครับแต่ก็จะลื่นๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วิว ก็ชาวแม่แจ่มเขาเอาวัวมากินนะครับก็กินหญ้านะครับ วัวเยอะไหม
เยอะค่ะ เป็นร้อยๆตัว
โอ้โหวัวเป็นฝูงนะครับฝูงเป็นร้อยๆตัวนะครับทางไกด์ก็บอกมานะ กินแล้วก็หญ้าก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ มุมฮิตครับมุมฮิต
หนึ่งสอง
นี่นะครับ เป็นมุมยอดฮิตของการ ถ่ายรูปในจุดสุดท้ายนะครับ
คุณพี่หันไปด้านนี้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะ
นี่แสงอยู่ด้านนู้นนะครับ
หนึ่งสอง
ไกด์ของเราก็
เต็มตัวหนึ่งภาพนะคะ
ถ่ายรูปให้กับโปรดิวเซอร์ของช่องเรานะครับ
หนึ่งสอง
นี่หรือเป็นวิดีโอ
เป็นถ่ายก็ได้ค่ะ
มุมนี้ก็ สวยๆหลายจุดนะครับ
อ่ะไปเขาบอกว่าค่อยๆเดิน เรามาเดินหันหลังไป
ค่อยๆเดินไปก็ได้ค่ะ
จุดเสียงป่านะครับก็เป็นจุดพักนะครับให้สงบจิตสงบใจนะครับทำ สมาธินะครับนั่งหน่อยก็จะรู้สึกดีนั่งเถอะ
ไม่เอานั่งแล้วลุกไม่ได้
เหรอแล้วแต่
นั่งแล้วเดี๋ยวนั่งเรื่อยๆ สำหรับแพร
นี่ครับ ไกด์แนะนำให้นั่งนะครับแต่มีคนไม่เขา ร้อนแล้วครับ ถอดเสื้อ ผมก็อยากถอดนะครับแต่ว่า ไม่มีที่เก็บ มือไม่ว่างต้องถ่ายไปด้วย เสียงนกจิ๊กจิ๊กเขาบอกว่ามี ที่ เหมือนจะเดินง่ายๆแต่ว่าร่างกายปรับตัวไม่ทันครับ
อากาศแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
บางคนก็เป็นลมแล้วก็อ้วกนะครับ ก็ ค่อยๆหายใจไปนะครับ
จมูกบานนั้น
ฮะ
จมูก
ให้เรียบร้อยก่อนออกมาก็ดีนะครับว่า ของเรานี่มากิน โจ๊กถ้วยเล็กๆ2คนนะครับ1ถ้วยแบ่งกัน 2 คนนะครับ
ทำแยกโจ๊กมาใช่ไหมคะ
โจ๊กตรงเนี้ยค่ะ
โจ๊ก
อ๋อ
ก็เริ่ม ท้องหิวนะครับเพราะว่า ตอน เช้ามืดนะครับ
อ๋อ
รีบขับรถมานะครับ รีบขับรถออกมาตั้งแต่สัก ตี 5:30อะไรประมาณนี้ครับจากที่พักนะครับ ก็มี เสียงของนกเจ็ดสีนะครับจำชื่อนกไม่ได้นะครับก็ ติ๊ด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 